รถบรรทุกก็เยอะนะก็วิ่งจาก พระรามสองนะครับขาเข้าไป พระสมุทรเจดีย์ไปพระประแดงเนี่ย ทางนี้ก็ไปได้นะครับพระประแดงไป สุขสวัสดิ์ เป็นพระรามสองฝั่งขาเข้านะครับ แถวบางมดเนี่ย นี่คือเป็นช่วงเวลาปกตินะครับไม่ใช่วันหยุดหรือว่าวัน เสาร์อาทิตย์นะครับเป็นวันปกติธรรมดานะครับ ถนนที่มีการก่อสร้าง ไม่ว่าจะสร้างรถไฟฟ้าหรือว่าสร้างสะพานสร้าง ขยายทางหรือว่าทางยกระดับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะทำให้รถติดนะครับนี่ตรงนี้เขาก็เตรียมละเตรียมที่จะ ทำ ฝั่งนี้อีกแล้วเนี่ย จะกั้น แบรีเออร์แล้วก็จะ ทำให้ถนนเบี่ยงเข้ามาอีกนะครับถนนก็จะแคบลงมาอีกหน่อย บางมดนะครับตอนนี้ อยู่แถวแถวหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านชิชานะครับ ฝั่งขวา แถวนี้เขาก็โหเครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยนะครับ การก่อสร้างของเขา ก็คืบหน้าเรื่อยๆนะครับก็ไม่ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเพราะว่ามันยังมองไม่ออกว่าตรงนี้มัน จะมีเสาอะไรมี อะไรขึ้นบ้างนะน่าจะเป็นจุดขึ้นลงอีกนะครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมไปถึง สะพานพระรามเก้านะครับคู่ขนานเลยที่สร้าง กันอยู่นะครับสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคู่ขนาน พระรามเก้า นี่ตรงนี้ก็ใช่นะนี่ก็กั้นออกมาแล้วนะครับ ก็กินเลนถนนเข้าไปอีก ตรงนี้น่าจะเป็นจุด ใหญ่เลยนะครับเนี่ย จุดขึ้นลงทางด่วนน่าจะมีด่านมีอะไรตรงนี้ด้วยนะด่านเก็บ ด่านเก็บค่าผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางด่วนแบบ สามชั้นนะ ชั้นสองก็คือชั้นเดิมนะครับจาก ถนนปกติแล้วก็ขึ้นไปชั้นสาม ก็เป็นทางด่วน คว่ำกับอีกทางด่วนเก่านะครับทางด่วนใหม่อย่างเงี้ย เชื่อมกับทางยกระดับพอดีเขาจะ ทางด่วนเดิมที่รถที่วิ่งอยู่ข้างล่างก็จะไปขึ้นตรงนี้แหละ แต่ว่ารถที่มาจาก มหาชัยเอกชัยอย่างนี้นะครับ เป็นทางด่วนใหม่ เขาก็จะวิ่งมาระดับสูงมาเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะทำเป็น ด่านเก็บเงินหรือว่า ด่านจ่ายบัตรค่าผ่านทางอะไรอย่างเงี้ย ตรงตีนทางด่วนดาวคะนองเก่านะครับตรงนี้ ก็คงจะ แปลกตาไปมากเลยละครับถ้าสร้างเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะ ถนนพระรามสองนะครับ การ ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก็พาเลาะดูบรรยากาศนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับส่วน ช่วงนี้ก็จะอยู่แถวๆพระรามสองนี่แหละ ต้องรีบกลับไปทำงานครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น ไป ไปออกพุทธบูชาได้นะเดี๋ยวจะลองเลี้ยวเข้าไป ตรงวัดยายล่มนะครับตรงนี้ โอ้ทางแคบ นี่คือซอยวัดยายล่มนะครับ เขากำลังจะมีการพุทธาภิเษก เหรียญหลวงพ่อทวดด้วยนะ เซียนพระทั้งหลายนี่ สามารถมาจับจองกันได้นะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งแหละที่ จะมาเช่ามาจับจองนะครับ นี่เป็นเส้นทางลัดนะซอยวัดยายล่ม ไปออกพุทธบูชานะครับ เข้ามาดูสักหน่อย แล้วค่อยเลี้ยวออกนะครับ ถ้ามีเวลาพอนะครับก็จะไป พุทธบูชาประชาอุทิศนะครับ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับที่ พี่น้องขอกันมานะครับ แต่ว่าวันนี้มันเวลามันจำกัดนะครับผม วิ่งงานอยู่ ก็ขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับแถว มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับมหาลัยดัง ย่านฝั่งธนกันเลยนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ซอยวัดยายล่มนะครับ ก็จะไปออกพุทธบูชาได้เหมือนกันนะครับนี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆ เป็นซอยคดเคี้ยวน่าดูนะครับ ก็ร่มรื่นดีนะมาในซอยนี้นะ ก็อยู่แถว แถวบางมดนะครับนี่ คลองบางมดหนึ่งนะ โอ้บรรยากาศดีนะครับ คลองบางมดสาม นี่ก็เป็น คลองตาปิก พุทธบูชานี่ต้องเลี้ยวไปทางนี้นะ เนี่ยมาถึงสามแยกตรงนี้นะแยกแยกประชาอุทิศนี่แหละ แยกพุทธบูชานะครับไม่ใช่ประชาอุทิศ เลี้ยวขวาก็จะไปประชาอุทิศไปทุ่งคุ นะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกพระรามสองเหมือนเดิม นี่คือถนนพุทธบูชานะครับข้างหน้าเนี่ย ผมจะเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกันไปออกพระรามสองนะครับ พอดีจะรีบกลับไปทำงานนะครับ ถนนพุทธบูชานี่ก็ ไม่ได้มานานแล้วนะครับอยู่ในเขตบางมดนี่แหละ แขวงบางมดอะไรเนี่ย ผมจะไปออกพระรามสองนะครับตะกี้เข้ามา เข้ามาในซอยวัดยายล่ม แล้วก็วนมาออกประชา พุทธบูชานะครับ ก็จะไปออกพระรามสองเหมือนเดิม แล้วก็จะ มุ่งหน้าไปทาง บางขุนเทียนนะครับ นี่คือถนนพุทธบูชานะครับซอยยี่สิบ ก็เป็นถนนสี่เลนนะวิ่งสวนกัน รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเวลาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง ก็พานั่งรถเลาะนะครับ แถวกรุงเทพฝั่งธนนะครับถนน พระรามสองแล้วก็เข้าซอยวัดใจล่มนะครับแล้วก็มาออก ถนนพุทธบูชานะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับคลิปต่อๆไปผมจะไปทาง ทุ่งคุประชาอุทิศนะครับ คลิปนี้ก็จะขอ ออกไปทางเดิมก่อนนะครับ ไปพระรามสอง ถนนพุทธบูชาครับ ตอนนี้ก็มาถึงพุทธบูชาซอยหกแล้วนะครับก็จะ มาออกถนนพระรามสองกันแล้วนะครับ ถนนพุทธบูชานี่นะครับถ้าวิ่ง ฝั่งตรงข้ามกับผมนะไปด้านหลังผมนะก็จะไป ทะลุกับถนนประชาอุทิศนะครับ ถนนประชาอุทิศก็จะ เลี้ยวมาจากถนนสุขสวัสดิ์ ไปทุ่งคุอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่านั่งรถเที่ยวกันนะครับ ในยุคโควิด นี้นะครับ ตอนนี้ การระบาดของโควิดก็ถือว่าน่ากลัวมากเลยนะครับ หวังว่าเราคงจะผ่าน ช่วงนี้ไปได้ ด้วยกันนะครับ ช่วงที่การงานการเงินนะครับฝืดเคือง วัคซีนก็ยังไม่มานะครับยังมาไม่ ยังมาไม่ครบนะครับ ใครที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วก็คงจะอุ่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับ วัคซีนป้องกันโควิด ล็อตแรกนี่เขาจะให้คน ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับลงทะเบียน ฉีดวัคซีนนะครับ หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน หรือว่าน้ำหนักเกินนะครับ นี่ก็มาออก พระรามสองกันแล้วนะครับ ถนนพุทธบูชานะครับ มาออกพระรามสอง ก็ดูกันต่อครับยาวๆกันไปวันนี้ นั่งรถเที่ยวกันนะครับ ตะกี้ผมก็ไป ก็วิ่งพระรามสองนั่นแหละแต่ว่าไปเข้าซอยวัดยายล่ม แล้วก็ ออกมา ถนนพุทธบูชานะครับมาก็ออกพระรามสองกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่พระรามสองฝั่งขาออกนะครับ ถนนพระรามที่สองนะครับ หรือว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้านะครับ ก็เป็นเส้นทางออกสู่ภาคใต้นะครับ ตรงไปนะครับตรงไปสมุทรสาครไป เพชรบุรี ก็ไปถึงถนนเพชรเกษมนะครับถนนเพชรเกษมนี่ มาจากทางนครปฐมนะครับ มาราชบุรีแล้วก็มาเพชรบุรี จากนี่ไป ถนนเพชรเกษมก็ ตำบลบางมะนาวนะประมาณสักเจ็ดสิบกิโลนะครับ ก็ยังอยู่แถวบางมดอยู่นะครับ นี่ นี่คือโรงพยาบาลบางมดนะ ซอยหมู่บ้าน ทวีสินนะครับ ซ้ายมือ วันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับ บรรยากาศแบบนี้นี่ จะมีฝนหรือเปล่านะครับนี่ช่วงบ่ายๆนะ โอ้ช่วงนี้ พายุฤดูร้อนนะครับน่ากลัวนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มา มาแบบมีแต่ลมนะครับลมแรงมากเลย ฝนมีนิดเดียวนะครับ ลมมานี่ ข้าวของนี่กระจุยกระจายกันหมดนะครับ บางมดมาท่าข้ามนะครับนี่ นี่ก็เป็นห้าง อะไรนะเดอะไบรท์ ก็บรรยากาศสบายนะครับท้องฟ้าสดใสวันนี้ เป็นวันปกติธรรมดานะครับ วันจันทร์นะครับวันนี้ ถนนพระรามสองฝั่งขาออก สะพานข้ามคลองนะครับคลองราชมนตรี ข้างหน้าก็จะเป็นเซ็นทรัลนะเซ็นทรัลพลาซ่า เซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับ เนี่ยโอ้โหตอนนี้นี่ ก่อสร้างกันใหญ่เลยนะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตอกเสาเข็มกันเต็มเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดขึ้นลงอีกนะครับตรงท่าข้าม หน้าห้างเซ็นทรัล ถนนพระรามสองนี่ถือว่าเป็นถนนที่เขา ทุ่มงบประมาณให้จริงๆนะครับ สร้างมาจากทางด่วน ในกรุงเทพมาเลยนะครับฝั่งด้านในนะครับ มาถึง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาสะพานพระรามเก้า มาลงดาวคะนองนะครับมาออก พระรามสอง เชื่อมกับทางยกระดับไปนู่นนะครับ มหาชัยเมืองใหม่เลย ไป สมุทรสาครบ้านแพ้วนะครับว่ากันไปเป็นช่วงๆไปนะครับ นี่ตรงนี้เขาก็ทำ เเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเสา ครับ ก็เหลือตรงนี้แหละครับจากจุดนี้นะโรงพยาบาลนครธนไปถึง ต่างระดับบางขุนเทียนนะยังไม่มีการก่อสร้างอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ก็พานั่งรถเลาะนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ บรรยากาศสบายๆในช่อง Bao rin นะครับ สำหรับ พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับคิดถึงประเทศไทยนะครับให้ดูช่อง Bao rin ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดกระดิ่งนะครับกับช่อง Bao rin ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ